ไม่ว่าจะซื้อ Kindle ให้เป็นของขวัญให้คนสำคัญ ซื้อไว้ใช้เอง หรืออยากลองเข้ามาสู่โลกของ e-ink นะครับ คีย์ในการซื้อที่สำคัญสุดๆเลยก็คือฟังก์ชันขนาดความคมชัดชนิดของไฟล์อ่านอย่างเดียวหรือว่าอยากเขียนด้วย เพราะถ้ารู้อย่างไม่ถูกต้องเนี่ยก็จะไปซื้อผิดตัวแล้วก็จะไม่ตรงกับความชอบกันได้นะครับ ก่อนที่จะไปลงลึกกันนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นคนที่ตัดสินใจซื้อแน่ๆ หรือว่ายังไม่ค่อยรู้จัก Kindle e-ink ดีเลย ยังไงผมว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็น ประโยชน์กับทุกคนได้นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่มไหนก็ตามนะฮะ ทุกอย่างทุกตัวทุกรุ่นที่ผมพูดในคลิปนี้จะใส่ไว้ให้ใน description นะครับ ถ้าสนใจก็ไปดูราคาไปเลือกซื้อกันได้นะ แล้วก็จะเป็นการสนับสนุนช่องนี้นิดหน่อยๆด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับผม e-ink นะฮะคือเทคโนโลยีที่ทำให้หน้าจอแสดงผลเหมือนกับกระดาษนั่นเอง และ Kindle ก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ดีที่สุดในการใช้ e-ink เปลี่ยนหนังสือกองโตๆให้มาอยู่ในแท็บเล็ตเครื่องเดียว โดยการชาร์จเพียงครั้งเดียวอยู่ได้เป็นเดือนๆ อ่านสบายตาเหมือนหนังสือจริงๆ อ่านได้ทั้ง pdf mobi epub epub แต่ด้านข้างของเขานี่ของ Amazon จะไม่มีหนังสือภาษาไทยนะฮะ นอกจากจะใช้ pdf ใส่เข้ามาเองนะครับ คีย์อย่างแรกเลยนะครับก็คือการเน้นอ่านหรือเน้นเขียนนะครับ ถ้าเน้นอ่านนี่ก็เราจะมาดูอันนี้กันก่อนนะ เพราะถ้าเน้นเขียนผมจะไปแนะนำเป็น Kindle Scribe นะครับกับ Remarkable นะ หลังจากนี้ในคลิปนะครับผม Kindle เนี่ยหลักๆนะฮะก็จะมี 3 รุ่น 3 ระดับนะครับที่เอามาให้ดูหลังจากนี้ จะเป็นรุ่นที่ผมแนะนำในช่วงนี้ช่วงเวลานี้นะฮะ ถ้าใครกำลังดูอยู่ในปีหน้าๆก็ดูไว้เป็นไอเดียได้นะครับ เพราะว่า Kindle ส่วนใหญ่ก็จะมีแค่ 3 ระดับประมาณนี้แหละตลอดนะฮะ อันแรกนะครับรุ่นประหยัดนะครับสำหรับคนที่ไม่แน่ใจว่าชอบ e-ink หรือเปล่า อยากจะลองดูก่อนลองสัมผัสประสบการณ์ e-ink ดูก่อนผมจะแนะนำเป็นตัว Kindle นะครับ 10 Generation นะครับ ก็เป็น Amazon Kindle ตัวปกติเลยนะ ตัวนี้เป็นตัวยืนพื้นของเขานะ Resolution นะครับ ความคมชัดจะอยู่ที่ 167 ppi ยิ่งมากก็ยิ่งคมนะ ขนาดหน้าจอนะครับ 6 นิ้วนะฮะ glare free นะครับ ก็คือไม่สะท้อนนั่นเองเวลาอ่านในแสงอาทิตย์ไม่เหมือนกับ iPad อะไรอย่างนี้ Storage นะครับ ความจุอยู่ที่8 กิกนะครับ เพิ่มไม่ได้นะ Front Light นะครับ แสงข้างหน้าก็คือเอาไว้อ่านกลางคืนมีแสงอะไรเงี้ยอ่านตอนมืดๆนิดนึงมี 4 ดวงนะครับ LED ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แต่สำหรับบางคนก็น่าจะพอแล้วนะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับก็ประมาณ 3,000 นะ ขึ้นขึ้นลงๆนะครับ อย่างที่บอกนะครับต้องดูในลิงก์ของผมอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันอัปเดตผมบอกไปเป๊ะไม่ได้ เรื่องการกันน้ำนะครับ IP X8 นะครับก็ตัวนี้ไม่กันอะไรเลยนะโดนฝนไม่ได้นะครับน้ำหกใส่ไม่ดี นะ ปรับแสงโดยที่ใช้ Warm Light ไม่ได้เลยเพราะไม่มีแสงอยู่แล้วนะครับ Auto Adjusting Light นะครับปรับแสง Auto ก็ไม่มีนะครับอยู่แล้ว สำหรับตัวนี้นะฮะก็จะเป็นตัวที่ราคาเบาที่สุดเลย ถ้าใครอยากจะลองเข้าวงการ e-ink เนี่ยก็เหมาะอย่างยิ่งเลยนะตัวนี้นะ มาถึงระดับถัดไปกันบ้างนะครับเป็นระดับกลางๆนะครับจะนับได้ว่าเป็นรุ่นที่ฮอตฮิตที่สุดเลยก็ว่าได้นะไม่ว่ามือใหม่มือเก่ายังไงนะครับส่วนมากก็จะมีติดกระเป๋ากันไว้อย่างแน่นอนนะส่วนตัวที่ผมแนะนำเลยนะครับก็จะเป็น Kindle Paperwhite นะครับ Resolution นะฮะความคมชัดอยู่ที่300 ppi นะ ก็เห็นไหมมันก็จะชัดกว่าตัวที่แล้วนะครับเกือบเท่าเลยนะ สำหรับรุ่นนี้นะครับขนาดจอ 6.8 นิ้วนะใหญ่ขึ้นมานิดนึงความจุนะครับ8 กิกเหมือนกันนะครับไฟ 17 LEDs นะครับ17 ดวงเยอะมากเยอะกว่าเยอะเลยสว่างเลยนะตัวนี้ ราคาก็จะเป็น 6,000 บาทนะครับประมาณนะก็เพิ่มเท่าหนึ่งเหมือนกันนะแต่ว่าตัวนี้จะกันน้ำนะครับ แล้วก็ปรับแสงอุ่นได้นะ warm light ครับแสงสีเหลืองนะฮะสำหรับใครชอบสายแสงเหลือง นะฮะแต่ว่าปรับ auto ไม่ได้นะครับยังไม่ได้ตัวนี้ส่วนตัวผมก็ใช้ตัวนี้เลยนะครับเพราะว่า ตัวแพงนี่ส่วนใหญ่ผมจะใช้ที่บ้านมากกว่านะครับเพราะตัวนี้มันก็ลุยน้ำได้กันน้ำกันฝนตกน้ำ ได้ลึก2เมตรนะครับ30นาทีปรับแสง warm light ก็ได้นะโดยที่ราคาไม่สูงเกินไปนะ ฮะแบกไปตะลุยได้นะครับ มาถึงระดับถัดไปนะครับผมของการ อ่านอย่างเดียวนะตัวนี้จะเป็นตัวท็อปของวงการ Kindle เลยนะครับเพราะว่า Kindle ในหมวดนี้วัสดุจะทำด้วยเหล็กนะครับส่วนใหญ่นะส่วนที่ผ่านๆมาจะเป็นพลาสติกนะครับผม ราคาก็เลยสูงกว่าสักหน่อย ตัวที่ผมแนะนำเลยเป็น Kindle Oasis นะครับ Resolution นะครับอยู่ที่330 ppi เหมือนเดิมนะ Display Size นะครับเป็น7นิ้วใหญ่ขึ้นมานิด นิดหนึ่งความจุนะครับก็จะมีทั้ง8 กิกแล้วก็32นะสามารถเพิ่มกันได้นะครับเหมือน Apple นะครับผมส่วนไฟหน้านะครับก็จะมี25 LEDs นะครับ25 ดวง ราคานี้ก็ประมาณหมื่นนะฮะน่าจะหมื่นต้นๆนะครับผมต้องไปดูอีกทีเพราะว่าถ้าก็ยังไม่ได้บวกลบพวกส่วนลดอะไรพวกนี้นะ ชอปปี้อะไรพวกนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะลดไปพันกว่าบาทนะฮะก็จะถูกกว่าที่ผมบอกนี่แหละนะแล้วแต่ช่วงเวลานะครับกันน้ำได้อยู่แล้วตัวนี้ตัวท็อปนะน่าจะดีกว่านิดนึงแต่เขาก็ไม่ได้เขียนมานะครับ ถ้าจากการทดสอบที่ผมดูมาก็จะทนกว่านิดหน่อยเรื่องการปรับแสง warm light ก็ปรับได้อยู่แล้วนะครับแล้วตัวนี้ก็จะปรับ auto ได้ด้วยนะสมมุติแบบขี้เกียจอะไรเงี้ยแบบให้มันเซ็นเซอร์แสงเอาเองว่าควรมากควรน้อยนะครับตัวนี้ได้เลยระดับท็อปเนี่ยก็สำหรับใครที่รู้ตัวว่าชอบสาย e-ink แน่ๆนะฮะก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยอย่างผมนี่ก็มีตัวท็อปเหมือนกันแต่ว่าเป็นรุ่นเก่านะครับเป็น รุ่นแบบ เกิน 5 ปีแล้วแหละตัวนั้นนะฮะผมซื้อตอนมาออกใหม่ๆนะครับเป็น Kindle Voyage นะครับตัวที่เห็นตอนนี้เลย นะถึงแต่ว่าถึงเวลาผ่านมานานแล้วก็ยังคงสู้กับรุ่นใหม่ๆได้นะครับก็เป็นการ future proofing อย่างหนึ่งไปในตัวด้วยเลยนะฮะซื้อรุ่นใหม่ก็ไม่ต้องอัปเดตถี่อะไรเงี้ย ฟังก์ชันสู้กันได้มาถึงด้านเขียนกันบ้างนะครับใครชอบเขียน ผมแนะนำว่าต้องแยกความชอบของเราให้ชัดเจนไปเลยนะความชอบของเราหรือความชอบของคนที่เราจะซื้อให้นะครับว่าเขาชอบเขียนจดแบบโน้ตเฉยๆหรือว่าชอบวาดด้วยอะไรเงี้ยนะฮะชอบละเลงดินสอไหมแบบ วาดรูปแบบจริงจังอะไรเงี้ย เพราะถ้าวาดรูปนี่ก็ต้องไป Remarkable กันเลยนะครับเพราะ Kindle Scribe สู้ไม่ได้นะไว้ตัวรีวิวตัวเต็มนะครับใครอยากเห็นก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับ Kindle Scribe นะครับจะได้รู้ว่ามีคนดูเยอะไหมนะฮะ Kindle Scribe นะครับ Resolution นะครับ330 ppi ขนาดหน้าจอ 10.2 นิ้ว ความทรงจำไม่ใช่ความทรงจำความจุ มีทั้ง 16 32 แล้วก็ 64 กิกนะครับราคาก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะตามจำนวนกิก ไฟก็ 35 ดวงนะครับ LED ราคาก็ 15,000 นะครับ 15,000 กลางๆนะบวกอันนี้บวกปากกานะแต่ปากกาเขาจะมี 2 รุ่นนะครับเป็นรุ่น Basic กับรุ่น Advanced นะครับมีปุ่มลัดด้วยในปากการุ่น Advanced แล้วก็มียางลบนะไว้เดี๋ยวไปลงลึกกันอีกทีนะครับส่วนกันน้ำก็กันได้อยู่แล้วนะครับปรับแสง Warm Light ก็ได้ปรับแสง auto ก็ได้นะครับตัวนี้จะเป็นการเน้นอ่านบวกโน้ตเล็กๆน้อยๆนะฮะนักเรียนนักศึกษาหมออะไรสไตล์นี้น่าจะชอบเลยถ้าใครอยากวาดรูปด้วยนะครับจะแนะนำเป็น Remarkable 2 นะครับซึ่งเป็นตัวดีมากๆผมก็ใช้อยู่ใช้เยอะด้วย ผู้ประกาศข่าวบอลโลกก็ใช้ด้วยเหมือนกันนะฮะนี่เลยคนนี้เท่มากโอ้โหดูบนโต๊ะเขาสิครับข้างๆนี่กระดาษเละเทะเลยอะไรอย่างงี้นะฮะ แต่ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ Remarkable 2 ก็คลิกที่คลิปนี้ได้เลยนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม